จุดตรวจข้างหน้าห้าร้อยเมตร นะครับลดความเร็วอ่าโอเคนะครับป้ายมัว ไม่เห็นตัวหนังสือไม่เห็น นะเอาเดี๋ยว เออ ผมใส่หัวข้อเอาไว้ว่าตำรวจ นะครับบังคับใช้กฎหมายกับชาวบ้านแต่ กับตัวเอง ละเมิดกฎหมาย นะครับ จุดตรวจสภ.ทรงธรรมนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงจุดตรวจหรือปฏิบัติหน้าที่มันต้องเก็บเก็บครับ เออ คุณเอามาตั้งวางเอาไว้เนี่ยมันเป็นอันตรายต่อยานพาหนะ เขาห้ามตั้งวางสิ่งของกีดขวางช่องทางเดินรถ พอไม่ตรวจก็น่าจะเก็บแต่ไม่เก็บนะครับ เอาว่า แวะเยี่ยมชม ให้พี่น้องเราสบายใจสักนิดหนึ่งว่ายังมีกิจกรรมตรวจเยี่ยวเป็นอาจินอยู่หรือไม่ นะครับมาดูล่องรอย อันนี้เป็นที่ เยี่ยวตอนกลางคืนนะฮะ กฎหมาย อาญาปวิอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่ง บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าจะตรวจสารคัดหลั่ง ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อเส้นผมปัสสาวะ อะไรต่างๆนี้ นะครับ เออ พนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน ยังตรวจเองไม่ได้เลยแล้วตำรวจ จะมาตรวจเยี่ยวเขา ไม่เลิกไม่ลาได้ยังไง ปิดจมูกก่อนครับท่าน นะครับเพราะว่าเข้าไปทีไรก็ชุนกึกทุกที อันนี้มีแทงน้ำล้างมือนะครับเตรียมไว้ให้ เวลาพี่น้องประชาชน อืม อันนี้เป็นแถบสีนะครับแถบสีที่วัดเยี่ยว นะฮะที่วัดเยี่ยวของชาวบ้าน เออตำรวจอยากเป็นหมอครับ เขาต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ นะ ตำรวจตรวจเองได้ที่ไหนอะครับโอ้เหม็นเยี่ยวอะครับเหม็นเยี่ยวมากๆเลย นะ เออ เนี่ย กิจกรรมยังล่าเริงเหมือนเดิมครับ อืมอันนี้แถบสีนะครับ เก็บหลักฐาน นี่ที่เยี่ยว โอ้เยี่ยว เสร็จแล้ว ถ้วยที่รองรับเยี่ยว นะครับเขา บอกว่ามันต้องเบิกมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ดูนะฮะทิ้งกิเลสเขขาไปหมด เออ สกปรกครับ อันนี้ไม่รู้ใครห่อเยี่ยวมาด้วย นะฮะ เนี่ย ทิ้งเกลือนครับทิ้งเกลือน เขาบอกว่าต้องเป็นขวดพลาสติกปากกว้าง หรือขวดแก้วมีแถบผนึกเท่านั้น นะฮะต้องเซ็น ทั้งผู้ถูกตรวจแล้วก็ผู้ จะตรวจเขา เออฝ่ายปกครอง เคยมาตรวจร่วมไหม เออทำไมขานุเอ้ยทำไมสภ.ทรงธรรมยัง ยังมีกิจกรรมอย่างนี้เล่นกันอยู่ นะครับ เมื่อมันเป็นกฎหมาย นะครับเขาบอกว่า ต้องใช้อุปกรณ์ ที่เบิกจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เท่านั้น อันนี้มัน ถ้วยน้ำจิ้มนี่ซื้อมาเองใช่หรือไม่ นะครับสภ.ทรงธรรมครับ เนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ไม่อยู่แต่ ยังวางสิ่งกีดขวางไว้อย่างนี้ รถมาก็ต้องเบนออก นะเป็นด่านถาวรหรือว่าด่านมั่นคง แต่พวกรถบรรทุกนะครับพี่น้องเราสมาชิกรถบรรทุก ร้องเรียนมาที่ผมก็เลยแวะมาดูให้ นะครับยังมีกิจกรรมเหมือนเดิม นะครับ กิจกรรมของท่านยัง สนุกสนานเหมือนเดิม นะครับ เอาสถานีตำรวจภูธรทรงธรรมนะครับเบอร์โทรศูนย์ ห้า ห้านะครับ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้านะครับ สายด่วนเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะ อันนี้ไม่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่นะ เออแต่ชื่อยังไม่เอาออกเลย ใครจะมาเข้าเวรก็ใช้ชื่อนี้ก็ได้ นะครับ แล้วร้อยตำรวจเอกณรงค์อีกแก้ว นะครับ เออ หากพบการทุจริตหรือ หรือประพฤติมิชอบโปรดแจ้ง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร นะครับ อ่าศูนย์ ห้า ห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดแปดนะครับ อ้าวทำไมเบอร์มันแค่นี้อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เบอร์ผู้บังคับการแล้ว มันเป็นเบอร์สำนักงานแล้วครับท่าน เออ แค่ให้ท่านปฏิบัติตามนี้ท่านยังไม่ปฏิบัติตามเลย นะอ้าวสภ.ทองคำ เดี๋ยวรอรับหนังสือนะครับ การปฏิบัติของท่านไม่ชอบด้วยกฎหมายซะแล้ว นะหลายเรื่องมากที่ประชาชนคนไทยที่ขึ้นสายเหนือ นะครับ ร้องเรียนผมมานะไม่อยู่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ต้องคืนผิวจราจรให้กับประชาชนได้ใช้ครับ อันนี้ตั้งไว้จนกระทั่งว่ามันไม่มีร่องรอยที่ล้อรถวิ่งเลย งบประมาณที่เอามาสร้างถนน เออเท่าไหร่ครับสายเอเชียนี่ นะสายเอเชียใช้งบประมาณเท่าไหร่ เป็นเงินมหาศาลครับแต่ใช้แล้วเนี่ยตำรวจจอง นะครับ <laughs> เอากลวยมาตั้งไว้จอง อ่าใครจะผ่านตรงนี้ไม่ได้ นะครับ เออใครชนกลวยก็ อาจจะบอกว่า ทำลายทรัพย์สินทางราชการ นะครับแต่คนของราชการขี้เกียจ เออเอาว่าขี้เกียจเก็บอ่ะ เออ นะเออ จะบอกว่ายังไงอะฮะ เมื่อมีหน้าที่แต่อำนาจมันไม่ได้ก็น่าจะเลิก นะครับแต่ด่านทองดำนี่เออผมรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านเยอะเลย นะครับ เออวันนี้ตั้งใจมาก็นึกว่าจะเจอเขาฉี่กันกลางวัน นะครับ <laughs> บังเอิญไม่ฉี่วันนี้วันนี้ไม่เจอฉี่จังจัง อืมแต่ก็นั่นแหละครับ ในเมื่อกฎหมาย เอ่อปวิทยามาตราหนึ่งสามหนึ่งเขาวิธีการปฏิบัติเนี่ยเขาต้องให้ใครเป็นคนตรวจ นะครับพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนเขายังต้องให้แพทย์และผู้เชี่ยวชาญเลย แต่ตำรวจสสภ.ทรงธรรมนี่นะครับ เออเป็นผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะครับเป็นตำรวจดีๆแต่อยากเป็นหมอ ตรวจหา หาสารเสพติด ในร่างกายฝั่งโน้นเป็นป้อม นะครับฝั่งโน้นเก็บครับหน้าสภ.เก็บ เออปกติก็จะตั้งสองฝั่งฝั่งโน้นก็เยี่ยวได้ครับ เออทำเยี่ยวลงคลองเหมือนกันน่ะ นะ เออ แล้วถามว่าผู้กำกับไม่ ทำไมไม่นี่บ้างล่ะครับ นะ เอออันนี้หน้าหน้าโรงพักนะครับ อืม อ่าสภ.ทองธรรม ทำไมทำไม อยากตรวจจังอะครับ ก็ในเมื่อ กฎหมาย เขาให้ทำได้ นะฮะให้ทำได้ยังไงบ้างกฎหมายกฎระเบียบวางไว้ชัดเจนมากเลย แต่ตำรวจ ได้ไปอบรมได้ผ่านได้เป็นผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ นะ ตรวจเจอสีม่วงแล้วยังไง นะครับมีหลายคนพูดมาใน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 ทางลบนะฮะ เออผมไม่อยากพูดต่อหรอก นะเพราะว่ามันมันไม่ใช่ภาพพจน์ที่ดีที่จะสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะพอมีหน้ามีตากับเขาได้บ้าง คือ ว่ากันไปอย่างนี้แหละครับนะ เพราะว่าไม่เข้าใจไม่เข้าใจกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ ไม่ทำงานก็ขี้เกียจเก็บกลวย เลิกทำก็ไม่เก็บออกจากผิวพื้นถนนฝากเอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวรอรับหนังสือสภ.ทรงธรรมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ